สวัสดีจ้า คุณแม่ตุ๊กตาจ้ามื้อนี้คุณแม่ชวนกินอีกแล้วจ้ามื้อนี้คุณแม่ก็มาในช่วงกินแซ่บแบบมาดามคือเก่านะจ๊ะเนาะจ้ามื้อนี้คุณแม่จะมาชวนกินหยังมาเบิ่งกันเลยจ้าคุณแม่มาชวนกินนี่เลยจ้าวืดบูมนี่ ขนมจีนน้ำยาแกงไก่นะจ๊ะเนาะอ่าแกงเผ็ดไก่กับขนมจีนนะจ๊ะเนาะขนมจีนหรือว่าขนมจีนน้ำยาแกงไก่นั่นเองจ้า มามาผักกะมีตามเห็นเลยจ้าบ่เว้าหลายใหญ่ห่างว่างให้มันดีๆ เดี๋ยวมันสิตกพี่น้องเออผักกะมีตามเห็นมี fennel มี radish มีพริกหวานจ้า พริกหวานหวานมาก celery แล้วก็ถั่วฝักยาวฝรั่ง หอมแดงจ้ะเผ็ดไม่พอ เผ็ดไม่พอ คุณแม่มักความเผ็ดจ้ะ เติมอันนี้อีก พริกป่นลงไปอีกจ้ะ นี่ พี่น้อง มันอืมเพื่อเห็นบ่แซ่บบอกเลยว่าแซ่บแล้วก็มีไอ้นี่อีกพี่น้อง สตอ สตอมีไหม สตอที่นี่ เมืองฝรั่งจ้ะ เรากินสตอฝรั่ง นี่ อะไรคือสตอฝรั่ง มันคือ broad bean นั่นเอง Hi guys, today I having a rice noodle with a red chicken curry and then come on, come join me. มึงมาพี่น้องบ่เบาหลายยายห้างมึงพูนะสตอฝรั่งเบิ่งบักพริกดูขอฟาดพริกลงไปอีก extra chili flake on it เอ้ยมึงไปเอาบ่เอาให้มันแบบเอ้ยพี่น้อง มาฟาดลงไปบ่เว้าหลายยายห่างวันนี้ แกงไก่ใส่อันมันฝรั่งเลยพี่น้องอืมหัว fennel พี่น้องผัก fennel แซ่บหน่อยหวานเพราะว่า แกงให้คุณพ่อคุณลูกคนกินน้ำคุณแม่เพิ่นก็เลยมากินกับอันนี้ กินกับขนมจีนพี่น้องอืมคุณพ่อคุณลูกเพิ่นกินข้าวอืมขนมจีนเส้นใหญ่เหนียวเหนียวเลยจ้ะอืมดึบดึบดึบดิดิแต่ว่าขันย่ามถือกันน้ำแล้วคันเป็นดึงดังดึงดังอืม อันนี้ก็หอมแดง ก้นก็สิว่าย่ายย่ายเจ้าคือกินแต่เมนูเส้นแท้ มันแซ่บไหมจ้ะ <laughs> มันแซ่บ มันแซ่บอาจจะได้ใส่มือเด้อบัดนี้พี่น้อง อาจจะได้ใช้มือนะจ๊ะ นะมันหยิบบ่ขึ้น อันตอนไก่เต่งมันหลายพี่น้อง หวานหวานได้นี่หวานหายก็บักโม่ มันจะสวดตาดอกงัดนี้กันเออ อืม หวานหายก็บักโม่ พี่น้องหอดมันฝรั่งไปได้นะ ตอนไก่เต่งมันพี่น้องมันเลยมันเลย ดึงพอขึ้น เนื้อไก่เต่งมัน เฮ้ย บ้า เอาเผ็ดเผ็ดลงหน่อย มาพริก มาจากผู้ใดยังบ่ได้กินข้าว อืม ใช่แล้วเลย เมนูน้ำยาแกงไก่เนี่ยบ่ได้กินโดนเลยเด้อพี่น้อง บ่แม่นน้ำยาแกงไก่แกงไก่ แกงเผ็ดไก่แหละจ้ะ อืม บ่ เม็ดบักสตอฝรั่งนี่ก็แซ่บเด้พี่น้อง มันดีมันบ่เหม็นพร้อม <laughs> อืม อืมเนาะ อืม พี่น้อง อืม ใส่กะทิมันๆซะล่ะ เออ ตอนบักพริก ปาดมันลงไปโลดบ่เผ็ดบ่แซ่บพี่น้อง อืม จักสิกินผักอันใดแน่มันหลายหลาย อืมแฟนแล้ว มันหอมผักอันนี้มันหอมมันหอมคือผักซี่แล้วมันก็หวานแบบนี้ อืม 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 หอม พี่น้อง นะ อืม แต่มันเผ็ดบ่พอใส่พริกลงไปอีกเผ็ดเติมกันได้บัดนี้พี่น้อง เฮ้ยเหงื่อแตกแล้วบัดนี้เหงื่อสัดออกไป อืม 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 แซ่บพี่น้อง กินขนมจีนน่ะกับอย่างอื่นน่ะกินดูอยู่ น้ำยาแกงไก่นี่ นี่ล่ะ ตะโดนแล้วตะพาเทศคลิปมาพานี่กินน้ำน้ำยาแกงไก่ยาเธอได้นี่เธอแรก มันแบบบักสตอฝรั่ง <laughs> ดีได้มันบ่เหม็นเห็นบ่สตอฝรั่งแน่หัวเนี่ยทำ อืม อืมแซ่บพี่น้อง อืมอีกจักจวดก็นะ ปะนะ อืม อืม แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย ใส่บักพริกตื้มลงไปอีก เผ็ดตื้มกัน อืม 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 มักสตอฝรั่งก็แซ่บนะพี่น้อง ไปหามากินมึงเด้อผู้ใดว่าไม่เคยกิน เหลือแต่มันฝรั่งขอรอแกลละ เหลือผักอยู่นิดหน่อยพี่น้อง ผักซุ่มนี่กินบ่หมดดอกพี่น้อง เอามา โซ่ไปสละอืมแต่ว่าก็กินอยู่ จ้าจ้าสำหรับคลิปนี้คุณแม่ก็อ่าจะต้องลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนนะจ๊ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้าเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ Thank you for watching my video. Goodbye. ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วจ้า Bye.